สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูนุชในวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ เทอม 2 นี้เราก็ยังเรียนแบบออนไลน์อยู่นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นักเรียนสามารถเอาหนังสือเรียนการงานอาชีพ มาเปิดดูเพื่อประกอบการเรียนพร้อมกันวันนี้นะคะ
ตรน่ารู้ เครื่องมือเกษตร หมายถึง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงและอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือเกษตรที่ดีควรมีลักษณะเหมาะสมกับประเภทของงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ช่วยให้ทำการเกษตรมีประสิทธิภาพดี ทำได้รวดเร็ว และได้ผลดียิ่งขึ้น ประเภทของเครื่องมือเกษตร แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน 2. เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับพืช เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน จอบ การใช้งาน ใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ กรณีที่ใช้เสียม อาจจะทำให้ล่าช้าหรือไม่สามารถจะใช้เสียมขุดได้ เพราะดินแข็งเกินไป การทำความสะอาดและการเก็บรักษา หลังจากใช้งานแล้วควรทำความสะอาดและใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เสียม การใช้งาน ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็ก หรือใช้ในบริเวณแคบที่ไม่สามารถจะใช้จอบได้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้งาน ควรทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย พลั่ว การใช้งานของพลั่ว ใช้สำหรับตักดิน ปุ๋ย หรือทราย ส่วนพลั่วขุด ใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดิน เพื่อนำดินไปตากแดดฆ่าเชื้อ ช้อนปลูก การใช้งาน ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ การทำความสะอาดและการเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิมและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ส้อมพรวน การใช้งาน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินที่แข็งเพราะจะหักและงอง่าย คราด การใช้งาน ใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลงปลูก หลังจากใช้แล้วล้างทำความสะอาด และใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ปุ้งกี๋ ปุ้งกี๋ เป็นอุปกรณ์สำหรับขนดิน ปุ๋ย เศษวัชพืช และขยะต่างๆ ควรเลือกที่มีน้ำหนักเบาและง่ายต่อการขนย้าย เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับพืช กรรไกรดายหญ้า การใช้ ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้หรือต้นหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ การทำความสะอาดและเก็บรักษา ภายหลังการใช้ควรล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันกันสนิม หยอดน้ำมัน เก็บเข้าที่ โดยการแขวนเอาไว้ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่งใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดใบพืชที่แห้ง เป็นโรค ตัดแต่งต้นไม้ที่มีใบหนาเกินไป เมื่อใช้แล้วควรเช็ดทำความสะอาด แล้วทาด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันสนิม และหยอดน้ำมันสปริงที่ขากรรไกร แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย บัวรดน้ำ การใช้งาน ในการรดน้ำ เหมาะกับต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ลำต้นอ่อน น้ำที่ออกมาจากฝักบัวจะเป็นสายขนาดเล็ก ช่วยให้น้ำกับพืชได้ทั่วถึง และต้นไม้ไม่บอบช้ำ เมื่อใช้แล้วควรล้างทำความสะอาด เก็บเศษหญ้าออกจากบัวรดน้ำ เพื่อไม่ให้อุดตันฝักบัว
เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปเมื่อกี้ บอกอุปกรณ์การเกษตร ให้นักเรียนได้รู้แล้วว่าอะไรใช้งานยังไง นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 42 และ 43 เพื่อทบทวนและทำใบงานที่ครูมอบหมายนะคะ ใบงานวันนี้ เป็นใบงานหน้านี้นะคะ ใบงานนี้ให้เรียนเขียนชื่อของอุปกรณ์การเกษตรลงไป พร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ